โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันที่เช่นเคยนะครับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ในกันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะนี้เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านและการมาเยือนของนาโปลีเวลาตีสองสี่สิบห้าของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูฝั่งทางยูเวนตุสนะครับผมยิงไปทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่สองคะแนนรวมทั้งหมดสามสิบสามครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนนาโปลียิงไปทั้งหมดห้าลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ห้าคะแนนรวมทั้งหมดยี่สิบสี่ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับการที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้สูตรให้ต่างกันถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้สูตรให้ฝั่งทางยูเวนตุสนะครับผมหรือว่าฝั่งทางเจ้าบ้านเป็นต่อได้สบายๆวันนี้นะครับผมน่าจะมีขั้นต่ำหนึ่งลูกนะใครได้ก็ตามแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับผมมีโอกาสสกอร์สูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้น่าจะยิงกันได้น้อยนะครับลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกนะรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะสมัครนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย